องค์ราชาแสงสุวรรณ พระองค์มีความเชื่อในพระทัยว่า ขุนคลังต้องคิดไม่ซื่อต่อราชบัลลังก์ของนครไพศาลีเป็นแน่แท้ มีหรือที่ขุนคลังจะไม่รู้ ว่าสร้อยพระศอประจำองค์รัชทายาทนั้นอยู่ที่ไหน ใครเป็นผู้เอาไป ในขณะเดียวกัน ขุนคลังเองก็มีความเชื่อว่า องค์ราชาแสงสุวรรณต้องประสงค์ร้ายต่อขุนคลังแน่ 15 วันจากนี้ไป ถ้าขุนคลังไม่สามารถนำสร้อยพระศอประจำองค์รัชทายาทกลับคืนได้ ขุนคลังก็จะต้องถูกประหารชีวิต จากความคิดกลับกลายมาเป็นความแค้น ขุนคลังตัดสินใจหนีออกจากนครไพศาลี แต่ก่อนที่ขุนคลังจะหนีออกจากนครไพศาลีนั้น ขุนคลังได้ขโมยราชโอรสขององค์ราชาแสงสุวรรณ ซึ่งมีพระชนมายุเพียงได้ 5 เดือน สลับสับเปลี่ยนกับลูกชายของขุนคลังเอง หนีออกจากนครไพศาลีท่ามกลางความมืด พี่น้องชาวบ้านหาดเพชร หมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งหลวง อำเภอเวียงสะ สุราษฎร์ธานี ที่เคารพรักครับ นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของนิยายหนังตะลุงเรื่องต้นบุญหน่อบาป ที่กระผมหนังสุเทพ คำแหง นำมาฝากกับมิตรรักนักชม เรามาติดตามความเจริญเติบโตของสิ่งนี้กันเถอะครับ จากนครไพศาลี ผมจะน้อมนำสายตามีเกียรติของมิตรรักนักชมไปยังนครโคนนบ ดินแดนแห่งนี้เมื่อก่อนก็อยู่ด้วยความสงบร่มเย็นมาเป็นเวลาช้านาน แต่เมื่อ 3 เดือนที่ผ่านมานี้ ประชาชนชาวนครโคนนบ โศกเศร้าเสียใจกันไปทั่ว มันเกิดอะไรขึ้นกับนครโคนนบแห่งนี้ หาคำตอบได้จากการพูดคุยของนายนุ้ยและนายเท่งครับ ตานุ้ยกับตาเท่ง สองรูปนี้ครับ แสดงงานนี้เป็นอันแรก เพิ่งตัดใหม่จากลูกหลานพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานี หนังฉัตรชัย ตลกลูกทุ่ง ลูกศิษย์ของหนังไชยยันต์ ตลกลูกทุ่งครับ เป็นคนตัดส่งมาทางรถไฟ โดยขบวนชุมพรหาดใหญ่ ผมเพิ่งไปรับมา เบิกบานเรียบร้อยแล้วครับ นี่เป็นครั้งแรก คืนนี้ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกนะครับ ลิขสิทธิ์เป็นของตระกูลอนุภักษ์ ก็ถ่ายทอดสดไปทั่วโลก 8 เดือนหวาไม่ได้แสดง ติดขัดไปมั่งก็อย่าว่าพี่น้องทางบ้าน เสียงว่าจากพันท้ายนรสิงห์จังหวัดร้อย
เท่งกับนุ้ยมาคุยกันฉันเพื่อนซี้ เท่งกับนุ้ยคุยกันฉันเพื่อนซี้ เท่งคนดียิ่งดู เท่งน่ายิ่งอยู่หล่อ
เสียงดีมึง พอได้กินแกงเคยพี่แดงกาญจนานุภักดิ์ เสียงชัดเจนเลย แต่ได้ข่าวว่าไม่ใช่พี่แดงกาญจนานุภักดิ์เป็นคนแกง เป็นคนทำ เสียงว่าแม่ครัวเราก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล <laughs> อยู่กันที่นี่แหละ พี่สุเมียพี่เทือง แก้วศิริ ดูเรื่องว่า เสียงมึงใช้ได้เลย พอได้กินแกงเคยสาวสุผัวบ่าวเทือง
หุ่นของเท่งนะเป็นนายก อบต. เท่งอยู่หล่อจริงนะ หล่อไม่บันยะบันยัง แลข้างๆ เท่งอยู่เหมือนดารา แลข้างหน้าเท่งอยู่เหมือนพระเอกในหนังฝรั่ง พอแลซ้ายแลขวาน่ารักจัง พอแลซ้ายขวาหน้าหลัง
พรือ
เท่งอยู่เหมือนนกงังที่ปลายใจ
พอ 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 เหยียดแม่กูจัดได้ลงไปอยู่ป่าบอนพี่เจ้าเคยอนุภักษ์
โควิด-19 ระบาดหนัก หนังไหวได้แสดง หมดค่ารถ หมดค่าเดินทาง นี่ไม่ใช่ก่อการาเพิ่ม แต่บอกให้รู้ความลำบากเกิน ไหวได้แสดงคืนนี้ปล้ำกันตัวนวล กลัวเจ้าภาพจิตจะต้องยืดเยื้อ หนูคิดแล รับหนังจนว่าหนูควันถึงนายหนังกับควันถึงตายอดทองแล้วหนู มึงคิดแล นี่ดีนะว่าแกกับกูญาติๆ ถ้าควันถึงกู ถ้าแกยังสาว กูยังบ่าว ยังไม่ได้กล้ากับพี่เจ้าไก่ เบ้ย ไม่ต้องตัดกันแล้ว อุดมอนุปักษ์ หนูคนมานั่งกันหลายคนมึงเลย หนูคนอ่านประเทศกัมพูชายังอุตส่าห์มาแล ไม่เข้าใจกับว่าหรอยมาแลลีลังนะ หนังตะแกบ้า มันเพื่อว่าหนูจะจักอยู่ คนอยู่กันหลายคน มึงนายกับกลอนโยกูเนี่ยเลย มันนอกห่างที่ปลายซอย มึงต้องกลับไหม กลอนมึงงัด กลับว่าเพื่อ แลซ้ายแลขวาแลหน้าหลัง เท่งอยู่หล่อเหมือน สท.หวัง เอินสีเหมนาน พอได้เลยขึ้นมาบนมั่งบนโรงหนังเป็นของขวัญวันปีใหม่ เคยหาย สท.เหม สท.หวัง เอินสีเหม ไม่ใช่ สท.เหม กูชอบแต่ว่า สท.หวัง เอินสีเหม ซอย อ้อ มึงคิดแลนะ พรรคพวกพี่น้องเรา ก้อย พี่เจ้าก้อย อุดมอนุปักษ์ กูชอบแก แกเป็นคนหนุก แกเป็นคนแกเรียกว่าไม่เครียด มึงแล 60 ต้นๆ เนี่ยว่าหน้าตายัง โอ้ แล 50 ต้นๆ เลย แกรู้จักโย แกนั่งแหลงกับกูเลย แต่ว่า แกว่าชีวิตผมนายอุดมอนุปักษ์ ชีวิตนี้ก็มีข้าวกิน มีแผ่นดินอยู่ มีรูแยง มีแรงดันเท่านั้นพอ ก้อยว่าพี่เจ้าก้อยอุดมอนุปักษ์ แต่น่าเอ็นดู สท.หวัง เอินสีเหม ซอย มีแรงดันแต่มาไม่รูแยงนี่ เห็นใจตะน้อง พี่หวังแก่แล้ว น้องเออ น้องแก้ว แก่แล้วตั้ง 50 วา 50 วา <laughs> ยังหาเมียไม่ได้ ถึงทีนี้มึงแลว่าเราอีได้หนุกได้มีความเบิกบานใจหรือถึง นครโคนบเราตั้งแต่หม่อมพ่อทศเทพ หม่อมแม่ปิ่นประกา ได้ถูกคนร้ายลอบปลงพระชนม์ กูถามมึงทีเท่งว่าใครมั่งแกบายใจไม่มี ประชาชนโศกเศร้าเสียใจกันไปทั่ว งานรื่นเริงต่างๆงดหมดเพื่อไว้ทุกข์กับหม่อมพ่อหม่อมแม่ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟ้าชายเดชศักดิ์รัชทายาท พระองค์เดียวของหม่อมพ่อหม่อมแม่ พระองค์ทรงทุกข์พระทัยมาก ในการสูญเสียหม่อมพ่อทศเทพหม่อมแม่ ประกาศ ให้มึงสองคนคู่สืบหาคนร้าย เราสืบพรือก็ไม่รู้ ว่าใครลอบปลงพระชนม์หม่อมพ่อหม่อมแม่ เพราะคนร้ายไม่ละทุ่มหลักฐานไหนไว้สักอีเดียวเลย มึงคิดแล คดีฆ่าหมีดำโดยเปรมชัย ชันสูตรนู้นติดรางแล้ว เพราะหลักฐานชัดเจนคือซากเสือดำ ซากอีเก้งและใครกว่านั้นคือหลักฐานชัดเจน แต่คนลอบปลงพระชนม์หม่อมพ่อทศเทพหม่อมแม่ปิ่นประกาไม่มีหลักฐานเลย เลยไม่รู้ว่าใครลอบปลงพระชนม์หม่อมพ่อหม่อมแม่ นี่เรามีเวลามาเยี่ยมลูกเยี่ยมเมีย เราจากไปหลายปี หลบมาบ้าน มึงแลสภาพเหมือนเดิมเลยบ้านเรา เหมือนเดิมเลย ไม่พัฒนาเลย และชื่อหมู่บ้านก็ไม่น่าอยู่กันแล้ว บ้านเราชื่อบ้านไหนก็เท่ง บ้านยางล้ม ไม่รู้ใครมันตั้งชื่อบ้านนี้ ซอย ชื่อหมู่บ้านไม่น่าอยู่ ยางล้ม บ้านเพื่อนมึงแล ชื่อหมู่บ้านน่าอยู่น่าอาศัย บางสวรรค์ ควรมีชัย เกาะเทวดา นี่แค่นี้ก็พอใช้ได้ อะไร ห่านเป็ด แต่บ้านเรายางล้ม ซอย ไม่ดี นี่ก็ล้ม อันมือกีตาร์กับมือเบสเกือบมาไม่ทัน ซอย แกเขานิพันธ์รถล้มขวางถนน ดีว่าเขาเคลียร์พื้นที่ได้ เลยได้มา อันนั้นรถล้มสร้างความเสียหาย เศรษฐกิจย่ำแย่ ยางราคาตกต่ำ บ้านเมืองไม่ปกติ โควิด-19 มา แชร์แกเปียไว้แล้วไม่ได้ส่ง เอาแชร์ล้ม มีปัญหาถึงกับฆ่ากันก็มี นี่ไม่เกี่ยวกับคดีแกพี่กับน้องยิงในป่ายางแกเขานิพันธ์นะ อันนั้นไม่ใช่เรื่องแชร์ เพราะฉะนั้นไม่ดีนี่เท่งของล้ม แต่กูว่ายังมั่งและล้มแล้วดี ไอ้ไร ป่ายตองไอ้เปรตนี่ กูถีบได้ปรัดเยอะจริง แต่หันไปข้างเมียกูนี่เท่ง นี่คนชายเราถ้านินทาเมียนี่ก็ถือว่าไม่ใช่เป็นสุภาพบุรุษ แต่กูจะไม่แหลงมั่งอะเท่ง อกแตกตาย ซอย โอ้ จะแหลงเรื่องอีหนูนาเมียกูแล้วไม่มีเท็จ ก็เดี๋ยวกูไปวัดอุณหภูมิ มึงไปวัดกับใคร อสม. นิด โอ้ กูก้าวเข็มมันจาดหอมไม่เต็งโอ้หอมอะไรล้านนิด จริงแต่ว่าอุ่นมันแหละซอยทรมานใจอุ่นเลื่อมสักนิด อันแหละเอกรักนักหน้าแล้วก็นิดก็ หอมมึงก็เลยอสมอแค่นี้ หอมจริงอย่างมันหอมมันดินปืนพ่วมเลยเอามึงอย่าเล่นมัน เรามันมาหยอกล้อกันไม่ใช่มาเพื่อชู้สาว แต่หันมาแลเมียกูอีหนูนาไอ้เท่ง โอ้ อย่าได้เข้าแค่ ซอยอะ สาบมันแรงกวัก อันพี่แดงเมียเจ้าก้อยนั่งคุยกับกูนี่นั่น โอ้ อายุขนาดนั้นมึงเลยยังหอม พี่แดง โอ้ ไม่รู้แกใช้ไร แอมเวย์วะ กิฟฟารีนก็ไม่รู้ยังหอมเลย รุ่นนั้นรักษาเนื้อรักษาตัวดี อันแหละแกเจ้าก้อยเวียนมันไก่อดซ่านไม่ไปไหนไปเลย ไอ้หนุ่ยแรงยันไปกวนปาบเลย ไก่อดซ่านไม่ไปไหนจริง เมียเราอะไรแบบน้ำไม่เคยอาบปึ๊ด อีหนูหนาวเมียมึง เออ อาบสักทีอะหนู เดินข้ามคลองพานหักตัวได้อาบดู และสาบอย่าได้เข้าแค่ หนูหนาวเมียกู ใส่ก็ได้สาบ แล้วไม่สาบเรือนางก็ไม่อาบ แป้งก็ไม่ทา ผมก็ไม่หวี หีก็ไม่ล้าง ไอ้ไรเหลาไหลหี ไอ้นั่นนั่นนะ เห็นสองที อ๋อ ทีเดียว บัดทีเช้าๆ หันเป็ด แต่ว่าว่างนี้ยังชั่วขึ้นกลั้นแล้ว ซอยอ้อ พอดีพรรคพวกพี่น้องกู แกมาบอกคาถา คอยน้าใบหาญเพชร อดีตมือทัพหลายหนังเกิน น้าใบหาญเพชรนี่หมายความว่าไปตีทัพมาหนังเลย หนังอันตายโหงชาติ เมื่อกี้แหละ ที่ไอ้หนังไชยยันต์ตะลุงลูกทุ่ง ไชยยันต์ตะลุงทุ่งตายปน 15 มีนา 2515 นั้นตาย พอหนังไชยยันต์ตะลุงทุ่งตาย <laughs> มาตีทัพให้กับหนังเอียดนุ้ย ส.ขาวน้อย หนังเอียดนุ้ย ส.ขาวน้อยตายแล้ว 13 มิถุนายน 2560 นี่ตั้งตายมีตีทัพให้กู กูว่าเดี๋ยวถ้าต่อมาตีแล้ว กูพอได้ก็ไม่ทันปีที่ตำแหน่ง สท. เทศบาลหลักยาง ไอ้นี่หยอกหยอกหยอก น้าใบแกเป็นกันเองกับลูกหลาน น้าใบแกให้คาถากูมาหลายๆ เรื่อง โดยเฉพาะสุกปลอกนี้ครับ กูถือว่าเมียกูมันลำบากนักแล้ว แต่เด้แกมาขี้ด่าขี้บ่นเด้ เมียมึง เออ แล้วมันด่ากูไม่ใช่ด่าธรรมดานะ ไอ้เท่งนั่น ด่าพันพลูลาว เมียมึงด่าไม่ธรรมดา ด่าตามหมอสั่งเลย ด่าว่าพรือ เช้าเที่ยงเย็น แล้วก็ก่อนนอน ดื่มน้ำตามมากๆ กัน ไซต้องดื่มน้ำตามมากๆ คอแห้งไงเท่ง แหนมด่ากูด่าจริง แต่ว่าหว่างนี้ยังชั่วมันแกกูแหลงอันน้าใบหาญเพชรแกให้คาถากูมา คาถาไหร คาถาปราบเมียขี้ด่าขี้บ่น คาถานี้ก็เรียกว่าคาถาสาม น. <laughs> ของน้าใบหาญเพชร ก็เอาไปใช้ก็ได้ผลสำหรับคนเมียขี้ด่าขี้บ่น คาถาสาม น. นี้ น. แรก น. เน่ง เน่ง เน่งนี่จะจำได้เลย อยู่นิ่งๆ ไม่ต้องไปตอบโต้อะไรทั้งสิ้น อยู่นิ่งๆ ถ้าเน่งแล้วเมียยังด่า ทีนั้นใช้ น. ที่สอง น. ไหร น. นอน น. นอน ถ้าไม่ห่วงก็ไปนอน ถ้าเมียยังไม่หยุดด่า ขึ้นไปด่าถึงที่นอน ทีนั้นให้ใช้ น. ที่สาม น. สุดท้าย น. ไหร น. นวม เน่งนอนนวมอยู่เกียเลยไม่ด่า หว่างนี้ไม่ด่าแล้วเมียมึง ด่าได้แล้ว ครบสาม น. แล้ว พอไม่ด่ากูหันมาเล่น เล่นไว้ ไพ่ทุกชนิด อีหนูหนาวเมียกูเป็นเพ ส้ม 10 ดำหมี ป๊อกเด้ง 10 แต้ม เก้าเค หว่างนี้มาใหม่ ไอ้ไหรอะ โกสระเอย แกง แกง แถวหาญเพชรควนใหม่ลานเข้วังใหญ่ก็ว่าหรอยนักหนาไอ้แกงนี่ แต่บ้านกูช้างกลางไอ้เท่ง หรอยหวาแกงหลาว อะไรหลาวแกหรอยหวาแกงโกงโกงเนี่ย มึงลองแลหรอยหวาแกง แล้วงานการไหรไม่ทำ พุดเล่นแต่ไพ่ มึงคิดแล 8 ค่ำ 15 ค่ำไปวัด พอหลวงให้ศีลห้าข้อ อีหนูหนาวเมียกูจำไม่ได้สักข้อเดียว ศีลห้าข้อจำไม่ได้สักข้อเดียว ไพ่ 52 ตัวเมียกูจำได้ครบ แล้วกับไพ่ อีหนูหนาวเมียกูมันเรียกเสียพร้อยเท่ง เรียกพรือเมียมึงกับไพ่ เรียกลูกทุกคำ ลูกซิบ ลูกแงก ลูกแมม ลูกคิง กับไพ่แล้วลูกปกกับลูกอีอุบาทว์ อีเปรต มองดองมั่งใจตายโหง กับไพ่แล้วลูกอีเปรตอีตายโหง มันไม่เรียกครับ มันเรียกลูกแงก ลูกแมม ลูกคิง แต่ว่าแหลงกะแหลงไอ้เท่ง คืนนี้เด็กมาแลหนังหลายคน เด็กคือผ้าขาวเราเติมสีไหรเป็นสีนั้น เติมแดงลงไปก็เป็นแดง เติมดำลงไปก็เป็นดำ เติมเหลืองก็เป็นเหลือง เพราะฉะนั้นอบายมุขไม่สมควรเอามาพูดเวลาเราแสดงหนังตะลุง แต่ว่ากูก็ขอบอกพี่น้องชาวหาญเพชรให้รู้ว่าคนเล่นการพนันเราอย่าเหมาว่าเขาเป็นคนชั่ว คนเล่นการพนันเราอย่าคิดว่าเขาเป็นคนไม่ดีทั้งเพ เพราะการพนันบางชนิดก็สอนให้คนได้รู้จักเคารพซึ่งกันและกัน การพนันไหนหรอยว่าแกสอนให้คนเคารพซึ่งกันและกัน <laughs> ป๊อกเด้งไงดิ ป๊อกเด้ง สอนพรือ สอนให้รู้เลยว่าผู้น้อยต้องเคารพผู้ใหญ่ พันพรือ หกแต้มต้องเชื่อฟังเจ็ดแต้ม เห็นไหม ไม่ต้องเถียงเขา 7 แต้มต้องเคารพป๊อก 8 ป๊อก 8 ก็ต้องเคารพป๊อก 8 สองเด้ง ป๊อก 8 สองเด้งก็ต้องเคารพป๊อก 9 และป๊อก 9 ก็ต้องเคารพป๊อก 9 สองเด้ง ป๊อก 9 สองเด้งไม่ต้องเคารพใครแล้ว เพราะว่าใหญ่หวาเพื่อน ยังต้องเคารพ 191 กันนั้น 191 บ่รวมกันเลย บ่แต้มเดียวนี่นุ้ย ไปเคารพไปเลยล่ะ <coughs> ถึงไม่เคารพเวลามันมา ยังไม่ มึงต้องกินกับวิ่งกันป่ายางห้วยเลย โอ้ ตำรวจมัน บ้านหลังนี้บ้านใครอะ พอแหลงถึงมาทันทีเลย คอยนึก นึกน้อย นี่กูยืนนึกนี่ยังนึกไม่ออกทีนี่ ว่ามาจากโรงพักไหน เช็คเบอร์กับกองผิดกฎหมายเพอยู่แก่จริง อย่าเดี๋ยวเอาออกมาเห็นนะ ตายเลย บ้านหลังนี้บ้านใครอะ ฉันถามว่าบ้านหลังนี้บ้านใคร บ้านกูนะ แต่กูต้องบอกบ้านไอ้เท่งว่า ฮัลโหล ตำรวจมาเลย ฉันถามว่าบ้านหลังนี้บ้านใคร บ้านไอ้เท่งครับ ผมมาธุระครับ อะไรกันมันเปรต บ้านมันแท้ๆ บอกว่าบ้านกู กูพึ่งก่อนไอ้เท่ง เออ ฮัลโหล ตำรวจมาใช่ มาธุระครับ มารถอะไรอะ มารถเครื่องครับ แต่ว่าล้อมันถูไม่ได้ปะ หรอยจริงภาษากลางไอ้หนุ่ย ล้อถูไม่ได้ปะ แล้วหมดแต่รุ่นเปรตกูเห็นตั้งแต่นอกถนน แกปั๊มน้ำมันแกกลางถนน กูเห็นก็เขียนตัวเท่าตั้ม เขียนว่าเรือ รับปะยาง 24 ชั่วโมง แต่ไม่กล้าไปปะอะไรหนุ่ย ร้านปะกูเห็นมันตั้ง 24 ชั่วโมง พอได้นั่งคราวแล้วเว้ย บ้านกู 5 นาทีก็เสร็จ ไอ้นี่อะไรตั้ง 24 ชั่วโมง เหนื่อยก็เหนื่อย เหนื่อยก็เหนื่อย รุ่นรถมาปือพอแวะหลาดบ้านตอง ไว้ได้กินข้าวกินไรมั่งเปล่า ทั้งหลาดอย่างนั้นไม่มีได้แตกเหลือสักร้านเดียว ไม่ตังค์มีมั่งและตังค์ แล้วไซแกไม่กิน กินพรือทุกร้านเขียนป้ายแกหน้าร้าน เขียนว่าพรือ ร้านอาหารตามสั่ง แล้วไซไม่กิน แล้วกินพรือเจ้าของร้านรู้อยู่ไหน กูว่าจะตามมึง อาหารตามสั่งหมายความว่ามึงสั่งไรก็ทำให้กินไอ้โบ ไม่ใช่ต้องแต่หยิกสั่งตามสั่ง กูไม่รู้เอง ก็แค่ว่าอาหารตามสั่ง กูนึกว่าต้องไปตามเลย อยู่บ้านนี่ทำอะไรอะ ตัดยางครับ ทำอะไรนะ ตัดยาง ทำไมต้องเติมเอส ก็ยางมันหลายต้นแหละครับ ว้า โอ้ นี่โกนุ้ยเถ้าแก่สวนยางบ้านหาดเพชร ตัดสายยางต้นเดียวละนุ้ย ตัดยาง ไม่ต้องเติม S แสดงว่ามีความรู้ด้านภาษาอังกฤษ ก็พอใช้ได้แหละครับคุณโปลิส ว้า ไอ้นุ้ยไม่เรียกตำรวจเลย ที่ยังเรียกโปลิสเลย ถ้าอย่างนั้นฉันจะทดสอบภาษาอังกฤษ เชิญเลยครับ ภาษาอังกฤษคำว่าสวัสดีปีใหม่ Happy New Year ที่รักของฉัน My dear ระเบิดเปลี่ยนเกียร์ ระเบิดนิวเคลียร์ เออ ลืมแล้วกู ไอ้ลูกกูก็ไม่บอกพุทธ เห็นไหม เล่น 8 เดือนแล้ว ลืมแล้ว อันถ้ามึงไม่ทัก เห็นไหม คนหน้าโรงก็ใจรู้ มันก็ไม่รู้ เพราะก็แลประจำหนังลุงมึงแต่ปือ อ๋อ ระเบิดนี่นิวเคลียร์ครับ และถ้าขึ้นควน อ๋อ ต้องเปลี่ยนเกียร์ครับ โรยออกกันเกียร์เดียวกันจะตื้อปัง วันก่อนจริงแล้วพี่บ่าวกู ก้อยพี่บ่าวมึง ผู้ช่วยมังอนุปักษ์ ถูกน้องต้อยขึ้นควนกันหน้าโรงเรียนนั่นเป็ดนั่นเนี่ย กับรถเครื่องอาซี่คันรายนั่งกันเกียร์ซี่ตื้อตื้อตื้อ เด็กนักเรียนว่า ตามังเปลี่ยนเกียร์ได้แล้วตาขึ้นควนแล้วอัน มึงรู้ไหมผู้ช่วยมังอนุปักษ์บอกเด็กว่าพรือ บอกว่าเดี๋ยวมีตังค์ก่อนจะเปลี่ยน ปันพรือแล้ว ต้องใช้หน้าหวายที่ไอ้เปลี่ยนนั่นเดินมึง แต่จริงเปลี่ยนเป็นเกียร์สองก็ขึ้นควนรอด ภาษาอังกฤษคำว่าน้ำมันเครื่อง เวนลอย น้ำยาสระผม รีจอย ขนมหวาน บัวลอย เป็นขนอยู่ที่หว่างขา ขนหมอย ว้า ไอ้นุ้ยออกเสียงชัดหวาหรั่งแล้วนะ ขนหมอย ภาษาอังกฤษคำว่าขึ้นต้นมะพร้าว The ปรับ ลงมาจากต้นมะพร้าว The root ถ้าขนตก รูทลงมานั่งฟรูทเลย ซอยลื่นแล้วเอง เออ จริง ภาษาอังกฤษคำว่าเด็กผู้หญิง The girl ที่กลับรถ ยูเทิร์น ถ้าไม่มีรถเดิน อ๋อ จริงไง ไม่รถเดิน อยู่บ้านนี่นอกจากกรีดยางแล้วอาชีพทำอะไร อ๋อ อาชีพเหรอครับ ไม่ได้ทำอะไรแล้วครับ เพราะว่าแกตายแล้ว พันพรือเล่าไอ้นุ้ยนี่ ก็ถามว่าอาชีพมึงทำอะไร จะทำอะไร ที่ก็ตายโหงไอ้แล้วอะ น้องพ่อกูสองคนนี่ ชีพกับจ่า ถ้าเชือนเนี่ยไปโต๊ะเจ้าบ้านเราธรรมดากูเล่นเชือน ถึงกูหลบไปจ่าพอน เร็วเว้ยโต กูมาปราดมันมุกนี้ ทีนี้เชือนกับ ไปเอาเชือนจนได้ มึงกี่แล ชีพกับรถชนเสาไฟฟ้าตายเลยปีไม่ปีแล้ว คนตายแล้วทำไรได้ละเต็ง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  ก็ถ้าว่าอาชีพมึงกันทำไมไรว่านั้นแล้วตายแล้วทำไรเล่าอ๋อไอ้นุ้ยนี่ อาชีพทำไมถึงกิจการงานบ้านมึงทำไมไรไม่จะนองแต่พอมึงเอา กูก็ก้าวเก็บปิดเลย ฉันถามว่าที่บ้านนอกจากกรีดยางแล้วอาชีพทำอะไร อ๋อทำนาครับ ก็บอกไปแล้วว่าทำนา ที่บ้านมีนาด้วยเหรอมีนาครับแต่ว่าตอนนี้ธันวาแล้ว คุณตำรวจไม่ต้อง เสียใจหรอก นี่ก็ไม่กี่วันก็มกรากุมภาแล้วนั่นมีนามาเลย ก็ถามว่าแกบ้านมึงกันมีนาไหมก็มีนาเนี่ย ใช่ปอจุราชมีนาเมืองคอนบ้านกูมันเมษาขึ้นมา งั้นมีนาพร้อมกันแล้ว แต่มีนาแกก็ถามหมายถึงว่า ทำนาไหมไม่ใช่มีนาเมษาพฤษภามิถุนานู้เอากูก็แกผิด ฉันถามว่าที่บ้านทำนาหรือเปล่าทำครับ เป็นยังไงบ้างผลผลิตการทำนาปีนี้มันก็เป็นรวงเหมือนกับปีที่แล้วครับโอ้ แม่นและข้าวมันก็เป็นรวง ที่เป็นลายเหมือนปาล์มพลือเล่าแต่ก็ตามมึงกันว่าได้มากหรือได้น้อยข้าวมึงปีนี้ ฉันถามว่าได้มากหรือได้น้อย มันได้ไม่มากเท่าที่ควรครับ เป็นยังไงถึงได้มากไม่เท่าที่ควรคือที่ควรน้ำมันท่วมไม่ถึงครับ ข้าวเลยได้เยอะแต่ว่าที่ลุ่มและฝนตกน้ำท่วมข้าวเลยสวรรคตหมดเลย จีเล่งกับเล่งไม่เป็น สวรรคตก็ไว้ใจสำหรับเจ้าสำหรับนายแล้วข้าวมึงเจ้าไอ้หนุ่ยแกวัดสวรรคตแล้วกูไม่ใจเล่าหนุ่ยแกปลูกเนี่ยไว้กิน กูไม่ใจคนสุรินทร์มึงไม่ใจแล้ว เดี๋ยวมัว อ๋อขอบคุณหมากับจอต่อวัง เอิญที่เฮม อาทิตย์ว่าพี่ยังไม่มีเมียแต่ไม่มีเมียก็เมียนั้นกันนะเนี่ยอะไรแกคนใจก็ต้องการนั้น อะไรไอ้นั่นแหละ แล้วมีเรือแล้วมึงเล่นน้ำรักคุณก็จะเอิมที่เอม ที่เอมกับเซมหายยืด ไม่ต้องไปหากันเลยนามสกุลนั้นนะใจ ขอบคุณหมากับปีวัง ก็อาจารย์สมหวังในสิ่งที่ท่านตั้งใจ ไหนๆก็ท่านให้โลโก้มาแล้วพอดีโลโก้มี13 คนกับท่านให้มา10 ขวดกับนะ อย่างกาดอยู่3 ขวดกูเสียจะไล่เองเอาไปจ้ะ อย่างเปลี่ยนไปเลยนั่งเหยียดแม่นี่เอาไม้ให้ต้องให้ครบ มาเม็ดที่โลกูพอพวกเล่นดนตรีก็เมียมตามกันมาเลย นี่ดีจะปราบจะตู้กับงานบ้านนู้นอย่าไม่เก่งผ้าพง มาเกินโลโก้เราอันนี้เล่งบายโยน้องๆอย่าน้อยใจหรอกนะ ต้องตามแล้วนักดนตรีสมัยนี้ นายนั่งไม่ต้องจะตามหรอกนายนั่งเล่นในจากกายรถแล้วทำใจเลย อ่านมาเกิน เพราะฉะนั้นก็ขอบพระคุณมาก ขอบใจมากนะที่ข้อมูลเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฉันไปแล้ว โอ้ ว่างกูไปแล้ว ตำรวจไปแล้ว เอา เท่งเราก็อย่าช้า ไหนๆ ก็สืบหาคนร้ายไม่ได้แล้ว ก็เข้าเฝ้า ไว้ใจเด็ดจักกราบทูลในพระองค์ทรงทราบ
งอเท่งกับนุ้ยคนดีมีน้ำใจ รีบพาค่ายเพราะใจประเสริฐเลิศกุศล สร้างคุณงามความดีและนี่คือกาคนแล้วพาตนมุ่งหน้า งอไปหาฟ้าชาย โอ้น้าน้องไปหาฟ้าชาย มีจดหมายน้อยจากคนอีสานพลัดถิ่นมาหากินที่บ้านซ่องสุราษฎร์ธานี ขอผลงานเพลงของนักร้องสาวใหญ่ขวัญใจภูธร บทเพลงที่ชื่อว่าโบรักสีดำ